แม่ในที่เสียสลาเราวันนี้นะครับก็ครับผมพ่อไหมครับผมยี่พ่อพ่อจเอาแค่ไหนก็ วันนี้ผมมิวสุประสิทธิ์นะครับผมประธานกรรมการของมิวสุประสิทธิสตูดิโอต้องขอโทษทุกๆคนที่รู้สึกลำบากใจกับเรื่องนี้นครับผมต้องบอกว่าขอโทษใจ,ใจจริงนะครับขอโทษาจจริงรับ ก็สำหรับเรื่องที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่ามิวเสียใจมากจริงๆเพราะเพราะเราไม่เราไม่คิดว่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบในวงกว้างมากขนาดนี้ทำให้แฟนๆทุกๆคนเนี่ยต้องเสียใจทำให้คนรอบตัวของเราได้รับผลกระทบไปด้วยต้องบอกว่ากับเหตุการณ์นี้เนี่ยมิวเสียใจมากจริงๆแล้วก็ขอโทษทุกๆ,ๆคนด้วยนะครับผม มีอะไรที่จะพูดเกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในตัวต้องบอกเจตนาก่อนเรื่องตัวมิวสิกวิดีโอนนี้นะครับผมซึ่งเป็นตัวคอปเวอร์ของผมเนี่ยจะเป็นเพลง Afterglow ซึ่งได้ตัวลิขสิ์มาจากวอร์เนอร์โดยตรงเลยครับผมก็เจตนาของเราคือเนื่องจากเรามีแฟนคลับต่างชาติต้องเรียกว่าจํานวนหนึ่งเลยครับแล้วเราเรารู้สึกว่าอยากให้เขาได้มาตามรอยเวลาที่ ขามีโอกาสได้มาประเทศไทยเราอยากให้เห็นว่าประเทศของเราเนี่ยมีมุมที่สวยมากเลยนะมีสายท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเราก็เลยใช้การใช้คอนเซปต์เป็นสตรีทวอล์กครับผมแล้วก็เป็นการเดินเล่นภายในกรุงเทพแล้วก็ใช้เบื้องหลังเนี่ยเป็นมุมต่างๆของตัวกรุงเทพครับผมแล้วตัวมิวเองได,ได้เห็นเห็ม MV ที่เขาบอกว่าเรามีจุดทาย ต้องบอกว่าพอหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ได้เขาได้เข้าไปดูแล้วครับผมไอตัวตัวความคล้ายเนี่ยมีตามจุดตามที่แฟนๆได้แคปมาภายในทวิตเตอร์เลยครับมีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วครับผมพอ,อมีผิดม,มีรู้สึกยังไงฮะกับคำที่เขาเปรียบเทียบว,ว่าเออเราไปเรียนแบบเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับเรื่องาราที่เกิดความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้คือต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้มีเจตนาไป c o ปปี้ หรือว่าไม่ได้มีเจตนาไปทไําให้มันคลายเลยครับผมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทําให้หลายๆคนไม่สบายใจอันนี้ต้องขอโทษมากต้องขอโทษจริงๆเพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทําคลายเลยครับท่ทน,น่มนเกิดกระแสอะไรคือเราได้เข้าที่ไปเช็คทันทีเลยไหม,มคบมีว่าเอ็มวีมีความคล้ายจุดไหนบ้างหรือว่าทีมงานได้เข้าไปแบบเช็คความคล้ายคลึงของเอ็มวียังไ,ไงบ้างคบครับผมก็พอเราทราบเรื่องแล้วเนี่ยเราก็ให้ทางทีมงาน โดยที่เป็นฝ่ายโปรดักชันโดยตรงแล้วก็ฝ่ายครีเอทีฟเนี่ยได้เข้าไปดูเลยครับว่ามีความคล้ายอะไรยังไงบ้างครับผมแล้วเราเรามีคำอธิบายอะไรยังไงออกมาต้องบอกว่าในในตอนที่เราทราบเรื่องตอนแรกผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆทำให้เราต้องใช้เวลาไต่ตรองต่างๆแล้วก็เรามีการถแถลงการออกมาทั้งหมด3ฉบับด้วยกันครับว่า เกิดอะไรขึ้นบ้า,ทางทั้งทั้งตัวสาฉบับนั้นเลยครับสาฉบับนั้นที่ออกมาทำไมเกิดอ,อะไรขึ้นทําให้เขารู้สึกว่าอ่ะเหมืยว่าอ่ะพมาตรงว่าเขาบอกว่า,วา,วา,วามิวไม่เหมือนไม่จริงใจในการที่จะอธิบายหรือว่าขอโทษหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอ่ออันนี้ขออนุญาตนะคะว่าในในส่วนของตั้งแต่3ฉบับที่ออกมาเนี่ยนะคะหลังจากเกิดเกิดแฮชแท็ทกเกิดเทรนได้ไหมคะ ค่ะได้โทษทีนะคะเออในส่วนตรงนี้นะคะขออธิบายเป็นลําดับเป็นขั้นเป็นตอนนะคะไอ้หนังสือช,ช,ชี้แจงที่ออกมาทั้งหมด3ฉบับนะคะก็ออกมาโดยทีมงานนะคะออกมาเนื่องจากเกิดความไม่สบายใจจากเหตุการณ์ที่มีคนเข้าใจผิดคิดว่านี่คือการก๊อปปี้ผลงานซึ่งทางทางเราก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการก๊อปปี้ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ตับมาช็อตต่อช็อตเนี่ยโอเคมีความคล้ายพลึงกันนะคะแต่ถ้ามองกันถึงภาพรวมจริงๆนะคะมิวสิกวิดีโอนี่มันมีความยาวอยู่ที่ประมาณ5นาทีนะคะอีกเพลงหนึ่งนีด้ากไ็ไม่ไม่ได้ไปดูว่าดูแหละแต่จำไม่ได้ว่ากี่นาทีนะคะทีนี้ถามว่า เบนโลกนี้ในความคล้ายคลึงในความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้แต่ถามว่าวันนี้มานั่งพูดคนก็จะไม่ยอมรับอยู่ดีคนก็อาจจะมองว่ามันไม่ควรบังเอิญซึ่งใดๆก็แล้วแต่มันก็เป็นเหตุให้ดังนั้นน้องมิวก็ขอโทษนะคะจากสิ่งเหล่านั้นที่ทําให้เกิดความไม่สบายใจทีนี้หนังสือชี้แจงเนี่ยก็ออกมาชี้แจงเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ทําการขอโทษนะคะ เราเราคงไปห้ามความคิดใครไม่ได้ว่านี่คือความจริงใจหรือไม่จริงใจแต่ณนะโมเมนต์นั้นนะในขณะนั้นนะคะเมื่อเรารู้ว่ามันมีเกิดกระแสที่ว่าเป็นการไปก๊อปปี้สิ่งที่เราทำอันดับแรกเลยก็คือลบวิดีโอออกนะคะแล้วก็ออกหนังสือชี้แจงเราคิดว่า มันน่าจะเพียงพอมันน่าจะเพียงพอสําหรับการกระทําที่เกิดขึ้นแต่มาจนนะถึงวันนี้ยมันเป็นคําตอบแล้วว่ามันยังไม่พอมันยังไม่พอทุกคนอยากให้มาพูดมาอะไรมาถแถลงให้มันชัดเจนมากขึ้น จนได้มาสู่การแถลงข่าวกันในวันนี้นะคะแต่ถามว่าในเรื่องของจริงใจหรือไม่จริงใจเนี่ยมันเราเราไม่อยากให้ให้ไปนั่งมองกันตรงนั้นถามว่าเราทํามันก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทํามันก็ย่อมต้องออกมาจากใจอยู่แล้วเป็นเป็นเรื่องปกติถ้ามองด้วยอัคติไม่ว่าเราจะพูดว่ายังไงต่อให้วันนี้เรายือนอยันว่านั่นคือความจริงใจถ้ามองด้วยอัคติมันก็จะยังไม่จริงใจอยู่ดีนะคะใช่ก็ฉะนั้นสำหรับวันนี้อยากจะบอกอะไรกับ ท้หมวันนี้ในการแถลงข่าวนะคะเออขอพูดแทนน้องน้องพูดไม่ค่อยเก่งอีด้พูดเก่งกว่าขอขอโมวยซีนคือเจนตนาตั้งใจจริงเลยก็คืออยากออกมาขอโทษซึ่งน้องก็ได้ทำไปแล้วนะคะว่า ขอโทษที่ทําให้เกิดความขัดแยง้งขอโทษที่ทําให้เกิดความไม่สบายใจทีนี้ไหนๆนพูดเรื่องขอโทษเรื่องจริงใจไม่จริงใจไปแล้วนีดาขออนุญาตพูดเลยไปเลยก็ได้ว่าการขอโทษเนี่ยเราเราได้คุยกับน้องมาตลอดน้องก็บอกว่าน้องน้องได้มีการปรึกษาว่าพี่นิดาครับ หรือก็กับทงผู้จัดก,การก็ได้คุยกันนะคะว่าสิ่งที่มิวทำเนี่ยมันมีตรงไหนที่มันเออเร์เรอร์เราก็ได้ดูแล้ววินิดาเป็นคนยืนยันกับมิวเองว่าการกระทาแบบนี้ไม่ใช่การละเมิดลิขสิทธิ์เลยไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหนเลยณนวันนี้ที่นทนายมานั่งด้วยทนายทนายอยากถามเหมือนกันว่านับจากนี้ต่อไปเราจะเอากฎหมายหรือว่าเราจะเอาความพอใจถ้าเราเอากฎหมายเป็นที่ตั้ง วันนี้น้องมิวอาจจะไม่ต้องขอโทษเลยก็ได้เพราะในแง่มุมกฎหมายของการละเมิดลิขสิทธิ์ไม่มีข้อไหนที่ผิดเลยนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาตามความความพอใจถ้าคุณหยิบกฎหมายมาคุณใช้คุณก็มองว่าเอ๊ะมันไม่ผิดคุณเราไม่พูดเรื่องกฎหมายหรอกเราพูดตามความพอใจโอเคถ้าพูดตามความพอใจว่าแฟนคลับ อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่พอใจไม่ใช่แต่เรื่องนี้ในทุกๆเรื่องขออนุญาตพูดเลยไปในทุกๆเรื่องวันหนึ่งมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายเลยแต่ไม่พอใจไม่ชอบใจแล้วมันมีการแซงชั่นมันมีการกดดันให้คนออกมานั่งขอโทษ เราเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเราจะให้สังคมเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่พี่นิดาก็ได้คุยกันกับทีมดีแพร์กันมาตลอดว่าเอ๊ะอันไหนมันถูกต้องไล่กันมาเป็นสเต็ปขั้นตอนนิดาขอขอพูดตรงนี้เลยว่านับตั้งแต่เกิดเรื่องเราไม่ได้ยินคําขอโทษจากน้องมิวจริงๆนิดาเป็นคนเป็นคนเสนอเราเป็นคนบอกน้องเองขอร้องน้องเองว่าไม่อยากให้น้องขอโทษ นกจากการกระทาครั้งนี้นะคะเ,ออเพราะนี้ด้ามองว่าคือหนึ่งมันไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วการที่ทางทางค่ายนะคะได้ทําการลบมิวสิกวิดีโอนั้นออกแล้วเราคิดว่าจากความไม่พึงพอใจเราได้ทําหนังสือชี้แจงและลบมิวสิกวิดีโอออกแล้วถ้าสมมติว่านี่คือบทลงโทษเราคิดว่ามันน่าจะพอเหมาะพอสม ที่ที่ทุกคนน่าจะรับได้แล้วแต่ทีนี้ถ้าทุกคนยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอนะคะต้องชี้มาว่าต้องเป็นตัวมิวเท่านั้นต้องทําอะไรและต้องทํากับใครนี่ได้ว่านี่คือการที่การที่เป็นการสร้างบทลงโทษขึ้นมาแล้วทุกคนเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ยุตที่ทมกับนนะ้องมิวเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยากฝากแล้วก็อยากถามกับทุกคนเหมือนกันนะคะ ผมสีอาที่เหมือนกันแล้วก็มีฉอดผ้าทูนต่างๆอนะไราบเงี้ค่ะอันนี้น้องมิวส์ครับสำหรับสำหรับเรื่องตัวคอนเซปต์ MV นะครับเรื่องลุคหรือว่าเรื่องคาแรคเตอร์ด้านฟิสิกอลเนี่ยบอกเลยว่าเราคิดไม่ละเอียดเลยเพราะว่าในในตอนนั้นผมของผมเนี่ยเป็นสีน,นั้นจริงๆเราไม่ได้ไปทำใหม่ด้วยเพราะว่าตัวสีเนี่ยผมทำมาตั้งแต่ตอนเดินมกราลาแล้วครับแล้วก็เราเราใช้สีนี้ในการถ่ายมิวสิกวิดีโอซิงเกิลที่สามของผมไป แล้วคือไอตัวผมสีเนี่ยน่าจะองว่ามันมีความเฟดอยู่แล้วแล้วมันได้เป็นสีนะเราไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะว่ามันมันคือเป็นสตรีทวอล์กอันหนึง่งเราไม่ได้บอกเลยว่าเรื่องทุนต่างๆเนี่ยเราใช้น้อยมากๆเพราะว่ามันคือใช้กล้องวิดีโอนหนึ่งตัวในการตามถ่ายเราตามท้องถนนเราเรื่องรูปก,กับคาแรคเตอร์เนี่ยเราอยากให้มันสบายมากที่สุดครับผมอันนี้คือทางทางคอสตูมเป็นคนจัดมาให้เลยครับเราตกลงมีซอรรนี่บ่นนะคะเพราะว่าตอนแรกเหมืนอนทีมาเขาออกมาใน ว่ามีสตอรี่บอร์ดแล้วพอเพื่องนักเสือจีแจนก็คือว่าเป็นเรื่องว่าการเสียคนอืมครับผมเอด้านสตอรี่บอร์ดเนี่ยทางทางโปรดักชันนะครับผมก็ทางผมเนี่ยให้ให้ตัวเล็บเพลงไอไลมี่ไม่ใช่ไอตัวนี้ไปครับผมไอวิวทรีเราสั้นไปแล้วก็ทางเขาเนี่ยไปหาเพิ่มอีก3เพลงซึ่งผมมาเป็นตัวเป็นแฟนคลับของบอยซ์เวนอยู่แล้วก็เลยบอกว่าไอพี่มันมีเพลงทอนะที่นในซ้ายแต่ว่าเขาถ่ายที่ออสเตรเลียครับผม แล้วก็ตัวสตอรี่บอร์ดของเขาเนี่ยเขาวางไว้ไวแคโ่โลเคชันในการถ่ายว่าเราจะไปร้านนี้นะเพื่อทานอาหารไทยทานขนมไทยเพื่อให้แฟนๆเขาได,ได้รู้สึกว่าเขามาอยากกินข้าวหนึ่งมะม่วงหรือว่าเป็นเมนูนไทยต่างๆแล้วก็ไปสาะชิงช้าต่อแล้วก็สถานทีต่ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทางโดักชันเขาได้วางเ,เอาไว้ครับว่าจะเป็นที่ไหนบ้างสตอรี่บอร์ดมีอยู่แค่นั้นเลยครับแต่ว่าในส่วนตัวมิ้มก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เลยเสนอมาจากมินของเขาแน่นอนอันนี้นี่แบบ ยืนยันเลยว่าว่าไม่ได้เลือกเช่ของเขาแน่นอนครับตอนที่เราเห็นครั้งแรกที่เขาเอามาเขียนคู่กัรความรู้สึกแรกอรความรู้สึกแรกที่ได้เห็น MV ของเขาใช่ไหมครับผมผมผมรู้สึกว่ามันเป็น m v ที่ common practice มากๆการเดินต่างๆบนถนนการที่เราถ่ายกับชานที่ท่องเที่ยวต่างๆมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเราทุกคนทําอยู่อยู่แล้วท่าเดินต่างๆหรือว่าท่าโพสต่างๆต้องบอกเลยว่าท่าโพสมันมีหลายท่ามากๆแต่ว่า ถ้าที่มันสวยจริงๆหรือว่าถ้าที่มันแบบถ่ายรูปเราสวยหรือว่าเหมาะกับตัวในเ v เนี่ยมันมีภาพต้องต้องบอกว่าเป็นภาพจําของทางากล้องอยู่แล้วว่าเขาเขาจะรู้ว่ามุมเนี้ยสวยนะลองถ่ายแบบนี้สิมุมนี้สวยนะลองถ่ายแบบนี้สิเช่นตัวสะพานเองัะผมถ้าเราถ่ายจากด้านหลังเราเราเห็นด้านนะอย่างอย่างตัวสะพานอย่างเงี้ยนะคะเออขออนุญาต A, A. ส่วนตัวก็ได้ดูนะคะว่ามันมีความคล้ายคลึงมันมีความเหมือนกันหรือเปล่านะคะถ้าในถ้าในมุมในแง่มุมของนิด้าดูทุกคนมองก็บอกว่าเข้าข้างอยู่แล้วแต่ว่าถามว่าไอการถ่ายแนวสตรีทวอล์กอย่างเงี้ยต้องถามว่ามันถ่ายได้สักกี่แบบมันมันมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนไปไล่ย้อนดูกี่สิบกี่ร้อยเมันก็จะไม่หนีกันมันก็จะต่างกันแค่สถานที่นั่นแหละคะ่ะ เดินข้ามถนนไปมาอยู่กับสถานที่อย่างนี้กินนอนเดินเล่นอะไรก็ว่าไปถูกต้องไหมคะทีนีอ้อย่างยกตัวอย่างอย่างในช็อตของที่เป็นสะพานพีนีด้าถามกลบนิดนึงว่ามันมันถ่ายได้สักกี่แบบเราต้องการถ่ายมุมสะพานเพื่อให้เห็นแม่น้ําถ่ายด้านหลังมันก็ไม่เห็นแม่น้ําอยู่แล้วลงไปถ่ายในแม่น้ํามันก็ไม่ได้มันมันก็คือแค่วิวเดียวมันมีทางได้อย่างเดียวไม่ถ่ายมุมด้านซ้ายก็คือมุมด้านขวาเพื่อให้เห็นทั้งสะพาน เห็นทั้งแม่น้ําแล้วก็เห็นทั้งคนส่วนไอ้แอตติ้งที่คนเอามาเปรียบเทียบกันอย่างนี้คือถ่ายเอียงหัวเอียงคอถ่ายท่ามีกี่ท่าสักกี่ท่าที่มันน่ารักถูกต้องไหมคะแลบลิ้นชูสองนิ้วนี่ก็ปี้กันมาก็ไม่รู้กี่คนตั้งแต่กี่ร้อยคนคือถ้ามองถ้ามองแบบไม่เปิดใจเราถ้ามองแบบไม่เปิดใจก็มันก็คล้ายแต่มันก็คล้ายกันมาทั้งหมดไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหรแม้แต่พอาะเรื่องละคร ไม่แต่ชาลงไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะมีกีมีมีแก้วอยู่กี่แบบมีเมนูกันอยู่กี่เมนูมันมันก็เป็นลักษณะแบบเนี้ยทีเนี้ยคือพอในวันเนี้ยการที่ออกมาเรียกร้องแล้วก็คือมาติดแฮชแท็กนะคะว่ามิวก๊อปปี้ผลงานคนอื่นคำถามที่ที่ต้องถามกลับไปว่าเราเข้าใจคำว่าก๊อปปี้ได้ดีแค่ไหนแล้วเราเข้าใจคำว่าละเมิดลิขสิทธ์ ท่องแท้แค่ไหนอะไรที่กฎหมายคุ้มครองอะไรที่กฎหมายไม่คุ้มครองกฎหมายลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยลอกมาจากต่างประเทศนะคะต่างประเทศก็ใช้กฎหมายอันนี้ดังนั้นเรามองว่านี่มันคือสาที่สุดแล้วอะไรที่มันเป็น normal ทุกอย่าง กฎหมายไม่คุ้มครองให้ไม่ว่าจะการการการถ่ายมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายในเมืองถ่ายเดินข้ามถนนไปมามีรถแล่นผ่านมันเป็นเรื่องปกติมากถ่ายคนข้ามถนนยังไงไม่ให้เห็นรถมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยแล้วการเอามาเทียบช็อตแบบนั้นอะ่ะถ้ามองว่าเหมือนยังไงมันก็เหมือนแต่นั่นมันไม่ใช่คือการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่างานอันนี้มันไม่ใช่งานอันมีลิขสิทธิ์ ถ้ามองว่าน,นี่คือเป็นช่องว่างของ,ของกฎหมายหรือเปล่าก็ต้องตอบเลยว่าน,นี่ไม่ใช่ช่องว่างของกฎหมายแต่ว่าเป็นสิ่งที่กฎหมายคิดมาแล้วว่าของอย่างนี้มันสามารถบังเอิญแล้วมันเกิดขึ้นได้ทั่วไปกฎหมายจึงไม่คุ้มครองให้ไม่อย่างนั้นคนก็ไม่สามารถทําอะไรได้แล้วมันก็จะถูกฟ้องกันอยู่ทั่วไปวนกันอยู่อย่างนี้ทั่วประเทศทั่วโลกมันก็ไม่ไม่สามารถเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดสิ่งที่ต่อยอดกันต่อไปได้ เท่านั้นเองค่ะแปลว่าความรู้สึกแรกที่เราดูสองอ็วีนี้เราไม่มีความเอออที่ว่ามันเหมือนกันความเอออว่าเหมือนกันใช่ไหมครับมันคล้ายกันอนะไรองี้เรามีไหมเอาตัวเราเองความรู้สึกด้านมูดแอดนโทรเนี่ยต้องบอกว่าคล้ายกันทุกเอ็มวีเลยครับตั้งแต่ที่เล็กมาแล้วถ้าบอกว่าความคล้ายเนี่ยน่าจะเป็นทางคล้ายทางเล็ฟของเรามากกว่าเพราะว่าเราถูกตั้งมูดแลนโโทนแล้วก็เซ็ตต่างๆ่เนี่ยคล้ายของแบบเขาครับผม ือเราอะไม่ได้เข,อขอนานะคือเราไม่ได้ก๊อปปี้เขาแน่นอนเรามั่นใจใช่ครับก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ก๊อปแล้วก็ว่าใช้เป็นแค่ reference เฉยๆครับแล้วก็ของทางใจยนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเพิ่งมาได้ดูของเขาหลังจากที่เกิดเรื่องจริงๆครับเพราะมันเกิดเหตุการณ์ขึรื่งแบบาาเรื่องมนเลยเลิ่นมาน <c oughs> ลายคร้ช่วงเวลาที่มันมีเรื่องคะความรู้สึกมีเป็นยังไงต้องบอกว่าเสียใจยมาโดยตลอด เราไม่คิดว่าเราจะทําให้เราโดนทําร้ายหรือว่าเราโดนโจมตีนะเราเสียใจอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันกลายเป็นว่าคนที่เรารักรอบตัวเราแฟนแฟของเราแฟนแฟของคนอื่นด้วยทุกทุกคนเกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกขึ้นมาเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันยิ่งดิ่งลงไปเรื่อยๆก็เลยรู้สึกเสียใจเสียใจมากจริงๆจนออกมาขอโทษในวันนี้อย่่าางวี อย่างอย่างที่ทนายนิดาบอกครับผมเพราะว่าเราปรึกษากับทนายมาโดยตลอดว่าเวลาที่เราควรจะออกมาคือเมื่อไหร่เพราะว่าผมก็อยากออกมาขอโทษนานมากๆแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆไม,ม,ม่มีผลกระทบต่อคนหมู่มากม,ากมากจริงๆเราไม่สามารถคิดแล้วก็ออกมาทําเลยได้ก็ต้องคิดไต่ตรองหลายๆรอบมาก,มากจริงๆถึงออกมาในวันนี้ครับคือคือที่คุยกับน้องมิวมานะคะว่าเออการขอโทษเนี่ย ขอโทษเมื่อไหร่ก็ได้หรือการออกมาถแถลงตัดเรื่องขอโทษก่อนนะคะการออกมาถแถลงชี้แจงเรื่องดาวเนี่ยออกเมื่อไหลก็ออกได้ออกวันนี้หรือออกก่อนหน้านี้ยังไงทุกอย่างก็พูดเหมือนกัน ทุกคนทุกคนหมวแต่มุ่งเป้าว่าแบบเอ๊ะเตรียมบทเตรียมอะไรจนพร้อมหรือเปล่าจริงๆทุกอย่างมันคือแฟตกฎหมายคือพูดวันนี้หรือพูดวันหน้าก็เหมือนกันสิ่งที่น้องพูดทุกคนไม่ว่าถามวันนี้หรือถามวันหน้าก็ถามเหมือนกันก็พูดเหมือนกันแต่สิ่งที่ต้องทบทวนตลอดว่าคือน้องน้องก็เรียสตลอดว่าถ้าพูดอะไรอันนี้ไปมันจะทําให้เกิดความขัดแย้งและแตกแยกกันอีกอีกหรือเปล่า ใช่ไหมคะนั่นเป็นเป็นสิ่งที่น้องไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วคือน้องมีแฟนคลับของน้องแล้วก็มีกลุ่มที่ไม่ใช่แฟนคลับที่ตอนนี้ก็ต้องก็งงคุยตรงๆเลยนะั่นแหละว่ามันก็เกิดการถกเถียงกันอยู่การที่ออกมามันจะเพิ่มแรงไหมคะพี่นิดามันจะกระเพื่อมไหมคะพี่นิดานี่มันก็คือสิ่งที่ที่เรา เราก็ต้องทบทวนกันมาโดยตลอดเราก็คิดว่าแบบการที่เราไม่พูดมันจะทําให้ไอ้ไอ้การกระทบกระทั่งไอ้การโต้แย้งกันสองฝ่ายมันจะยุติลงไปได้เองไหมแต่พอถึงนวันนี้มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันไม่ได้ยุติลงไปดังนั้นเราก็เลยถึงได้เห็นว่ามันมันก็สมควรที่ออกมาพูดได้แล้วเพราะว่ามันมันก็คงค่าเท่ากัน อย่างน้อยเราได้ออกมาพูดเพื่อชี้แจงความจริงน้องมิวก็ได้พูดในแฟกต์ของเขาว่าเจตนาของเขาเป็นอย่างไรเราไ,ได้พูดในมุมกฎหมายด้วยว่าการที่การที่บอกว่าน้องก๊อปปี้งานคนทํางานอยู่ในสื่อคนอย่างน้องมิวที่อยู่ในแสงสว่างไม่ควรละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาไม่ควรละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นเลยเลยวันนี้เลยอยากถามว่าเราเข้าใจคำว่าลิขสิทธิ์ดีพอแค่ไหน เท่านั้นเองค่ะคือแปลว่าในทางกฎหมายก็คือไม่มีการเมริดลิขสิทธิ์ไม่มีเลยโดยสิ้นเชิงถ้าในเรื่องของอย่างนี้นะคะจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้การก๊อปปี้ผลงานเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยมันคุ้มครองผู้สร้างสารรค์อยู่แล้วผู้สร้างสารรค์มีสิทธิ์คนเดียวที่จะใช้ได้นะคะแล้วถ้าการกระทำมีทาซ้ำหรือดัดแปลงในงานนั้นนะคะจะผิด ในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ทีนี้ถามว่าไอ้การทําซ้ําหรือดัดแปลงคืออะไรยกตัวอย่างเช่นเอ่อขวดน้ําอันนี้รูปทรงอันนี้สมมุติว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่เลยนะคะก็คือซ้ำเนี่ยก็ผิดละเมิดลิขสิทธิ์หรือเอาไปดัดแปลงเอาเปลี่ยนแต่ขวดหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าถามว่าพล็อตพล็อตของมันนะคะอย่างอย่างละครซักเรื่องหนึ่งต้นจนจบทุกอย่างเหมือนกันหมดแบบนี้ก็อาจจะเข้าข่ายนะคะแต่ว่า ไอการที่ทำมิวสิกวิดีโอสักเรื่องหนึ่งหรือทำหนังสักเรื่องหนึ่งนะคะที่พลอตคือเราต้องการสตรีทวอล์กอะไรต่างๆอย่างเงี้ยกฎหมายไม่คุ้มครองให้เลยเลยถึงพูดไปเมื่อสักะพู่ว่านี่คือช่องว่าง,งกฎหมายหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่าดั่งกฎหมายเขาคิดกันมาแล้วว่าไอสิ่งอย่างเี้ยมันไม่ควรไปคุ้มครองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ normal ที่ไครเขาก็ทำกันได้เป็นสิ่งที่ปกติมาก ดังนั้นเลยถึงถึงได้เป็นคําตอบว่าไม่มีแง่มุมไหนเลยอันนี้กล้าพูดยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทีนี้ถามว่าเลยถึงบอกว่าก็ไม่ถึงจะไม่ละเมิดแต่มันก็ไม่ควรอนะ่ะถ้าเราพูดว่ามันไม่ควรนั่นหมายความว่าเราเอาตามความพอใจเราแล้ว,ลวเรากําลังร่างกฎหมายของเราบัญญัติกฎหมายนะักโซเชียลทุกคนบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเองว่าไม่พอใจแปลว่าผิด ผิดแล้วก็ต้องถูกลงโทษด้วยการที่แบนด้วยการที่แซงชั่นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่ให้ได้รับผลกระทบแบบเนี้ยคือถ้าถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันมันไม่สามารถทำได้นะคะ mm hmm. ก็ในขณะที่เราเรียกร้องกฎหมายเราก็อยากให้ทุกคนเคารพกฎหมายด้วยเหมือนกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้ค่ะ จริงๆไม่อยากใช้คำนั้นแต่ก็ต้องถือว่ามันเป็นการละเมิดนะคะเออแต่ถามว่าเราจะออกมานั่งตีอ,อกชกตัวเราก็ต้องเข้าใจว่าศิลปินนักร้องนักแสดงทุกคนอยู่ในสื่อพึ่งพาแฟนคลับพึ่งพาประชาชนนะคะในการให้การสนับสนุนแต่ว่าออในขณะเดียวกันเขาก็ทำลายได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้ เราเราไม่อยากให้ทุกคนใช้อคติหรือใช้ความที่ถ้าไม่พึงพอใจก็คือทำลายพอใจก็คือสนับสนุนเราก็มองว่าอันนี้มันมันไม่ยุติธรรมมากเกินไปนะคะถามว่านี่คือการละเมิดไหมก็คือการละเมิดไม่ใช่แต่เฉพาะน้องมิวถ้าถ้าได้ติดตามพี่ๆนักข่าวหลายคนก็ได้สัมภาษณ์นิด้ามาเยอะอะทุกทุกคนในวงการบันเทิง ที่ได้รับผลกระทบแบบนี้วันนี้เลยถึงได้อยากมานั่งพูดว่าเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรอเราจะอยากกดดันให้มันไม่ได้ผิดกฎหมายเลยแต่นี่คือความไม่พอใจการที่น้องรับผิดชอบโดยการที่ออกมาถแถลงชี้แจงถึงความผิดพลาดถึงความที่ทําให้บุคคลไม่พอใจและได้ลบมิวสิกวิดีโอนั้นออกเสียเงินเสียทองเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเอ่อถ่ายมิวสิกวิดีโอขึ้นมานี่ด้ามองว่า จากการกระทําที่ไม่พึงพอใจให้ให้ใหประชาชนดังกล่าวแล้วเขาลงโทษตัวเองเท่านี้นิด้ามองว่ามันพอเหมาะพอสมแล้วการที่น้องมิวจะออกมาขอโทษน้องมิวยอมรับการแซงชั่นของประชาชนอย่างนี้เรากําลังสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ต่อต่อไปน้องมิวอาจจะเจอแบบนี้อีกหรือคนอื่นอาจจะเจอแบบนี้อีกอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะแม้แต่ คนที่ออกมากดดันให้น้องมิวทำเช่นนี้วันหนึ่งคนที่ตัวเองสนับสนุนก็อาจจะได้รับผลกระทบแบบนี้เหมือนกันเพราะเราสร้างวัฒนธรรมแบบนี้แล้วมันมันไม่ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็คือเราสื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการที่เราลบมิวสิวิดีโอก็คือเป็นความร<อ>ับผิดชอบที่เราแสดงออกไปแล้วคือมิวใช่ครับต้องต้องบอกว่าพอเราทราบเรื่องแล้วก็รียบลบวิดีโอออกเลยครับ แต่แนงสื่อชี้แจงบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีฝักเพื่อแก้ไขแล้วครับใหม่อันนี้คือยังจะปรับปรุงแก้ไขมีการปล่อยออกมาอีกไหมครับตอนนี้เราคิดไป,นปนในเชิงที่ว่าเนื่องเนื่องด้วยเราเราได้รับโจทย์มาจากทางวอร์เนอร์เลยครับผมก็เลยคิดอยู่ว่าเราควรจะดัดแปลงดีไหมหรือว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบไปเลยครับคือโจทย์คือเรื่องความคิด<ต>คือเรื่องของการทำสตรีวอล์กอย่างเงี้ยหรอพราะมันเป็นเป็นเป็นตัวครีเอทีฟของเราเป็นคนคิดครับผมแต่ว่าเขาแค่ให้ให้โจทย์มาว่าให้ลองเพลงนี้เฉยครับ ก็ Bref, แต่เราก็จะต้องทำโปรเจกต์นี้ตอใช่ใช่ครับแต่ว่าก็ก็อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เลยไหมซึ่งที่ว่าในนิทานตอนนี้คงจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเลยครับพี่มิวขาจากกระแสที่ให้พี่มิวออกมาขอโทษตรงๆเนียค่ะพี่มิวมีความคิดเห็นว่าจะออกมาขอโทษอะไรเพิ่มเติมมั้ยครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจออกมาขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบเลยครับเพราะว่า ตั้งแต่ที่พูดไปตอนแรกเลยคือมันเป็นวงกว้างมากๆจริงๆแล้วมีคนไม่รู้อินเนอเยอะไม่รู้อินโวยเนอเยอะมากๆคนรอบตัวเราด้วยแฟนๆของทุกๆคนด้วยมันทําให้เกิดความขัดแย้งที่มันทําให้สังคมมันข,ข,ข,ขมุกขมัวแล้วไม่แฮปปี้เลยเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆอันนี้ต้องต้องขอโทษจริงๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าในภายภาคหน้าเนี่ยเราจะระวังมากๆจะระวังมากขึ้นจริงๆเพื่อให้ ทุกอย่างมันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นผมหวังว่าในอนาคตที่พี่ๆมาสัมภาษณ์ผมแบบนี้มันจะต้องเป็นแต่เรื่องดีที่เา่ก็บางกลก็รู้สึกเียจตรงน้ดกันแต่เดจะถึงกัแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมไม่ไม่ไม่ใช่แค่แฟนคลับผมผมนะครับอยากอยากจะบอกว่าผมเข้าใจาทุกๆคนจริงๆเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยรักศิลปินของตัวเองทุกๆคนคาดหวังให้ศิลปินปของตัวเองเนี่ยไปนในทางที่ดีจริงๆ ก็อยากจะขอบคุณแฟนของสินปันยูทุกคนเลยว่าขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่คอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด<ม>ผมบอกกับแฟนขบผมเสมอว่าความรักที่ทุกคนให้เรามาการสนับสนุนของทุกคนเนี่ยมันทําให้เราสามารถสร้างสารรค์ผลงานต่อได้มันเป็นแรงบันดาลใจจริงๆที่ทําให้เราอยากพัฒนานตัวเองอยากสร้างสารรค์ผลงานที่มันดีขึ้นอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยรับวันนี้เนี่ยบนทีวีเตอร์เองก็มีการ อันนี้ได้เห็นมาผ่านๆแล้วครับผมว่รู้สึกยังไงบ้า,างครับเขานำเรื่องเก่าๆมาคุยกบสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราเรา,เร,ารู้สึกว่าถ้าตรงๆก็คือมันค่อนข้างจะหูุจากประเด็นไปแต่ว่าต้องถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมเขาก็มีสิทธิ์ล้วก็คงว่าอะไรเขาไม่ได้ครับอยากจะชี้แจงถึงประเด็นที่เขาพูดจะพูดอันนี้คือหมายมาอยู่เรื่องไหนประเด็นไ,<ร>ไหนคะเรื่องที่มีการสคุยกันแบบเยอะมาก อ๋อครับผมเรื่องของอาใช่ไหมครับนี่มีมีคำถามแบบจ่อจงไหมครับก็เขาบอกว่าเหมือนคลิปเนี่ยแม้ว่าเราห้าจคนลงไปแล้วแต่ก็มีคนมาแบบอีกรอบมาโพสใน YouTube อีกรอบแล้วก็มีการเข้าไปดูเยอะมากน้องอาร์ถึว่าบอกประมาณว่าที่น้องเบียดคือรัวแหละครับประมาณเรารู้สึกยังไงที่บอกว่าเขาก็มาแบบขุดเรื่องเก่ามามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราเห็นว่าเรามีปัญหาแบบมากขึ้นอันนี้ต้องบอกว่าเราห้ามเขาไม่ได้จริง ผมกับอาเนี่ยบอกบอกเลยว่าเราจบด้วยกันเราจบกันด้วยดีมากๆจริงรับผมแล้วก็เป็นพี่น้องที่เวลาถ้าเราเจอตามงานเราสามารถพูดคุยกันได้ปกติเลยเราเลยรู้สึกว่าเราไม่อยากกลับไปย้อนกล้เรื่องที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้มันมันดีมากสาหรับตอนนี้อยู่แล้วครับผมือบ้านเรา,ราตอนนี้คือเป็นพื้นที่ดีของการใช่ผมต้องต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปที่แชร์นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเรามีการปรับความเข้าใจคุยกันเรียบร้อยหมดเลยเพราะว่าที่เกิดขึ้นมันมเกิดจาก การที่เราใช้อารมณ์กันแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลในทางที่ผิดซึ่งเหมือนตุการณ์ตอนนี้ที่ผมได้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 รับอยู่ครับผมบก็เลยต้องบอกว่าหลังจากน,นั้นเนี่ยเรามีงานต่อๆกันมาด้วยทั้ง,สงแสดงละครเวทีแล้วก็งานอื่นๆที่ตามมาภายหลังซึ่งควาสมสัมพันธ์ของเราดีอยู่แล้วครับเรารู้สึกว่าเหมือนมีคนบบว,ว่าไม่หวังดีกับเราไหมครับแบบพอเรารู้สึกเราเรากำลังแบบเหมือนเราล้มอยู่ตอนนี้เขาก็นําอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเราล้มงขึ้นนะครับ อันนี้เราเราตอบแทนเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช่คนที่ทําแบบนั้นครับผมผมอาจจะไปตอบแทนเขาไม่ได้อยากพ<อ>ูดถึงอะไรกับเขาคอยากพูดถึงอะไรกับเขาเหรอครับผมก็ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานในที่ของตัวเองก็อยากจะทําให้สังคมมันดีขึ้นมีผลงานใหม่ๆมาแน่นอนที่อยากให้พัฒนาสังคมด้วยเราไปทํางาน CSR เยอะมากๆเพราะว่า เราอยากให้ความเป็นอยู่ของลูกหลานเราในอนาคตมันดีขึ้นมากๆทั้งด้านการศึกษาทั้งด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เอาตัวเองไปจมปากับเรื่องแบบนั้นดีกว่าครับผมมี่ยอกลูกหย้อนได้ค่ะสรุปว่าทางที่นิวยอรรับความผิดพลาดเพาเป็นความผิดพลาดของมตูดิโอในการควบคุมการผลิตใช่ไหมคะอันนี้เราเราตอบไม่ได้เลยครับว่าผิดพลาดหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้สึกผิดคือต้องถ